รีวิวฝังเข็มฉบับคนกลัวเข็ม มีกัวซากับมาร์กยาจีนด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Majia clinic นะคะ สาขา Little Walk บางนาค่ะ ที่จอดรถเยอะมากทุกคน
บรรยากาศในร้านดีมากๆ มีมุมให้ถ่ายรูป พี่ๆพยาบาลก็น่ารักมากๆ เป็นกันเองสุด
ๆ มาถึงนะคะ เขาจะให้เปลี่ยนชุดแล้วเราก็เริ่มคลีนหน้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะเข้ามาคุยกับเรานะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง
แล้วก็จะมีสารอะไรนะปรับเลือดลม
ต้องทำยังไงบ้าง และเราขอบอกก่อนเลยค่ะว่าเราเป็นคนที่กลัวเข็มแบบ
ตามร่างกายแล้วก็ แขนขา
300% ค่ะ ที่ทุกคนเห็นคือเราใจสู้มากนะ
หนึ่งสองสามลึกไม่ต้องกั้นหายใจนะผ่อนคลายโอเค เป็นไงบ้าง
ช็อตนี้ทำให้เรารู้ว่าโอเคมันไม่ได้แย่ทุกคน
โอเคนะไปถึงได้อยู่นะ
คุณหมอน่ารักมากคอยให้สัญญาณตลอดว่าแบบจะจิ้มเมื่อไหร่นะ แล้วคือมันอยู่ในระดับที่ทนได้นะทุกคน มันไม่ได้เจ็บแบบที่เรากลัว มันแค่จึกแบบความรู้สึกแรกแล้วก็ที่เหลือสบายมากทุกคนควรลอง พอเสร็จแล้วคุณหมอจะให้ทิ้งไว้ 25 นาทีนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถกดเรียกพี่พนักงานได้เลย
ฝังเข็มเสร็จแล้วก็มากัวซาหน้าต่อนะคะ เราทำเรารู้สึกหน้ากระชับมาก คอกระชับมาก ทุกส่วนดูอะไรชัดขึ้นไปหมดเลยอะดูดีอะสบายไม่สบายสังเกตเราได้ ตอนนั้นเราแทบหลับแล้วอะกาซิบนิดนึงว่ากัวซาหน้าเนี่ยคุณหมอจะนวดหัวให้ด้วย เพราะฉะนั้นหัวจะมันนิดนึงนะทุกคน ยังไม่หมดแค่นี้เราจะไปต่อกันที่มาร์คยาจีนนะคะ มันหอมยาจีนมากทุกคนรู้สึกสบายเย็น พอมาเสร็จล้างหน้าออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา fresh มากนะ สดใสมากตื่นเต็มที่ ก่อนกลับนะคะ พี่เขาก็จะยกชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนมาให้เราดื่มด้วยนะ และเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย